คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั้นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเฮ็ดผิดแล้วแสนสิอ่อยกับปานดาพี่น้องเว้าจ่อยๆซ้ำไม่แดกตาเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผู้ใดที่กำลังมองหาควายผู้น้อยนะครับผมสายประกวดห้ามพลาดเด็ดขาดมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับวิชิตฟาร์มพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันเอาสวัสดีครับพี่วิชิตครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
มื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
วันนี้มีสองรายการครับ
ครับ
มีสองรายการสองสายเลือดแล้วก็ของถืออีกตบท้ายอีกครับผม
มีของถึงตบท้ายรายการเนี่ย
แอนครับ
เอาครับผมเบิ่งรายการแรกเลยอันนี้เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
นี่ตัวผู้ครับผม
ผู้น้อยตี
แมนครับ
ครับผมอันนี้ผู้น้อยนะครับเนาะ
ครับผม
อุ้ยมันขักคือรอแห้งเลยเราเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
ลูกชายเจ้าใหม่ครับตัวนี้
ลูกชายเจ้าไม่สูงหลายปานใดครับ
134ครับผม
สูง134อายุเราได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
แมนครับ ได้11 เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ11 เดือนเขาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้43,000 บาทครับ
43,000
ครับผม
ครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ
093-408-5124 เบอร์เก่านะครับผม
ครับผมเอาคนเก่าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่มาเบิ่งควายนี่เพิ่มเติมคนเก่าเบอร์เดิมเพิ่มเติมหรือคือความรอของควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมป๊าดโดลูกเจ้าไม่ตาแล้วสวยๆเนาะ
แม่นครับ
หัวโหนกดีเขากับว่าท่านได้จับเดียมอยู่อายุเพิ่งได้11 เดือนกว่า
ครับ
โอ้
กระดูกแข้งขาไงพ่อเลี้ยงตัวนี้
เบิ่งขาแม่มาสอนขาเลยเปิด
ว่ามันทนเสา
เนาะเอ้ยวันซ้ำทอนซุ่งผู้ใดเป็นบ่ธรรมดาได้ขาแม่ข้อขามันใหญ่แห้งแต่ควายน้อย11 เดือนขาใหญ่ใหญ่พี่น้องครับผม
แม่เขา 147เด้อพ่อเลี้ยง
เกิดจากแม่สูง147
แม่นครับตัวนี้
แม่พี่น้อง
ออกจากฟาร์มมันมาครับตัวนี้
ไปขอแบ่งเข้าเจ้ามาแบ่งให้พี่ให้น้องเขาต่อเนาะ
แม่นครับ แม่น FC เรียกร้องหลาย
โอ้ความ ครับความงามคักขนาดได้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลำคิงแล้วดีแม่เนาะแล้วก็
เง่าเลิก เง่าเลิกครับตัวนี้
หน้าเขาก็สวยความยาวก็ได้ขานี่แหล้วสอนขาอันนี้ปั้นเข้าสนามได้สบายเลยดีเนาะ
แม่นครับผม
เบิ้งบรรทัดหลังเด้อพี่น้องเด้อหลังตรงดีดีขาก็ใหญ่เล็บก็งามหางกะลำค่อยหน่อยตัวนี้โอ้สมสัดสมส่วนพี่พิชิต
แม่นครับ
เนาะเปิดได้43,000
ครับผมต่อรองได้คือพ่อเลี้ยง
โอ้ราคาก็เปิดให้ต่อรองคือเก่าแล้วเนาะ
ต่อบ่ได้ซื้อ
ครับส่งฟรีจากกิโลก่อน
100 กิโลครับผม
ส่งฟรี100 กิโลโอ้พี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกเจ้าใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอกสารครบชัดเจนเด้อครับผมเอกสารบักชนิดได้ออกสีหมดแล้วล่ะ <laughs> เก็บไปโดนหลายพี่น้องครับผมโอ้ อันนี้เป็นลูกเจ้าไม้เอกสารครบพี่น้องครับผมเบิ่งความรอความงามของเราเด้อพี่น้องลำคิงแม่เปิดสะอ่อนขา
แม่นครับ เปลือกไงครับตัวนี้
เนาะ
หนังหนาสายไงเขาว่าล่ะ
กระดูกโครงสร้างเราดีไหมเนาะ
แม่นครับแม่เขาไงพ่อกับไงลูกมากับไงครับผม
เปิดพี่น้อง ครับผมอายุได้11 เดือนจังไดมาแข่งขามาใหญ่แข้งใหญ่คักใหญ่แน่แต่ว่าอัน
ขวัญงามได้พอเลี้ยงตัวนี้
คันได้กินหัวอาหารไปนี่
กำลังหัดครับ
กำลังหัดมาขนาดกำลังหัดดินี่เนาะคันเราได้กินหัวอาหารเข้าไปคือที่ใหญ่แห้งแต่พี่พิชิตเนาะ
แม่นครับ ครับผม
อันนี้โอ้ขวัญงามงามเนาะ
ขนตกสวงสองขางเลยพ่อเลี้ยง
ครับผม ขวัญเด่นขนาดเลยพี่น้องครับผมใบหูกับใบบักใหญ่หนึ่งขวดอ่ะเอาเบื้องหน้าเบื้องกันนะ เอาพี่น้องเบื้องทายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อความรอปรากฏคักขนาดเลยนี่โอ้ยหน้าออกแขกๆพี่น้องตากะงามแม้เป็นตาเยี่ยวเอิกบักเผาใหญ่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนคอขาใหญ่เล็บงามควายผู้น้อยตัวนี้เก่งมากๆเลย เป็นลูกเจ้าไม้ความสูงสูง134 นะครับผมบัดที่นี่ราคาเฮาเปิดไว้ให้พี่ให้น้องเฮาคือ43เอ้า
ครับผม แม่นครับ
คือ34กับ43พี่น้อง
เดี๋ยวเอางวดต่อไปได้อพ่อเลี้ยง
<laughs> ลาก ครับผมให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหน้าผากเราพี่น้องสะอ่อนนะครับหัวโหนกดีใบหูกะบักใหญ่หนึ่งเบิ่งตากะงามขวัญก็ถือว่าเด่นแหมครับโอ้หน้าพัฒนาต่อพี่น้องเบิ่งข้อเราเด้อควายน้อยตัวนี้เบิ่งขวัญพี่น้องโอ้ยขวัญพญากลางร่มแหมพี่น้องครับผมขวัญถือว่าขวัญงามเลยสีผิวก็งามแล้วออกสีแขกๆเนาะครับผม
ครับผม
โอ้ลึงก็สวยพี่น้องเล็บก็งามเอาเดี๋ยวอันสิเห็นเล็บอยู่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหญ้านะครับผมหญ้าอาจสิปกคลุมจังน้อยแต่ว่ารับประกันเรื่องเล็บนี่เล็บงามอีหลีพี่น้องครับผมไทยก็ใหญ่เด้ เงาหางบักใหญ่หนึ่งค่อยตัวนี้เอาดึงไปทางพุ่นให้พี่น้องเบิ่งไทยเบิ่งกันนะ พวกอ่ะพี่น้องเบิ่งเงาหางแล้วเด้ออุ้ยเงาหางพี่น้องเบิ่งเงาหางพี่น้องครับผมปลายหางคือจังไปเฮ็ดให้ไรเนาะ <laughs> โอ้ยปลายหางงามไหมครับผม
แม่น กำลัง
ลึงสวยครับผมเบิ่งหน้าผากเบิ่งหัวโหนกพี่น้องครับผมหัวโหนกขนาดเลยกระบาลหัวกว้างครับผมกระบาลหน้าผากนี่กว้างแห้งแล้วก็มีขวัญทัดดอกพี่น้องครับผมใบหูบักใหญ่เลยข้อกระหนาควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งลำคิงดีว่าง่ายๆคือเสื้อสายเขาดีนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
เก่งอีหลีพี่น้องครับผมความยาวก็ได้ควายตัวนี้ขากระใหญ่พี่น้องครับผมโอ้ยอัตลักษณ์
เชื่องพร้อมพ่อเลี้ยง
อัตลักษณ์ชัดเจนมีกำไรขาดขาพร้อมไหม
แม่นครับ
โอ้ครับผมความงามเบิ่งทานยืนทานนี่เด้อพี่น้องเด้อทั้งทาง
บ้านสายประกวดแล้วพ่อเลี้ยง
ครับเอาพี่น้องครับผมเบิ่งทานยืนทานนี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งความงามของเราผู้ใดเอาไปปั้นเข้าสนามได้สบายเลยพี่น้องครับผมกำลังฝึกกินหัวอาหารอยู่ตอนนี้คันพี่น้องเอาไปให้หัวอาหารจักหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมอัดห้ำอัดหยังเข้าไปป๊าดคือที่แขนคักเลยพี่น้องครับผมโค้งสร้างดีขาใหญ่ตัวนี้ขาใหญ่อีหลีพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวแท้ๆเกิดจากแม่สูง147วันนี้ครับ
แม่นครับ
ราคาน่าพัฒนาต่อผู้ใดกำลังมองหาควายผูน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาไปแก้ปัญหาเรื่องการทับบ่ติดเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
อนาคตเอาไปคุ้มฝูงตัวนี้อนาคตไกลตัวนี้เสื้อสายดีถือว่าเก่งโค้งสร้างดีกระดูกใหญ่กระดูกหมูเนี่ยควายนี่เนาะ
บ่ผิดหวัง ครับ ครับ
ครับผมเขากับว่าท่านจับเหลี่ยมตากับเป็นตาเยี่ยวพี่น้องครับผมเบื้องตาเบื้องหน้าพอเลี้ยงผู้เพ่งสะอ่อนได้หมดเลยพี่น้องครับผมสมสัดสมส่วนเห็นเขาเจ้าเปิดราคาเกินนี่ค่อนข้างที่จะหลายแต่ว่าบ่งามซ้ำนี่ก็มี <laughs> แต่ว่าตัวนี้พี่น้องมาถึงทางแล้วผู้ใดได้ตัวนี้ไปก็โทรมาเว้าสู่ฟังได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าคักขนาดเลยเอาก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมตัวนี้ถือว่าเก่งที่ว่าเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งแหละเอาโอเคไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ก็ควายผู้น้อย หนุ่มรอคือกัน อายุจักเดือนจักปีกว่าครับนี่
อายุ6 เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
6 เดือนกว่า
แม่นครับแต่ความสูงไม่ธรรมดาได้พ่อเลี้ยง
ควายน้อยตัวสั่น6 เดือนกว่าเนี่ย
เกือบ130ได้พ่อเลี้ยงนี่ความสูง
สูง129ติ
แม่นครับ
ลูกเจ้าทองสุก
แม่นครับผม
เอาให้เบื้องหน้าตากันนะให้เบื้องหน้ารอๆเบิ่งกันนะพี่น้องครับผมควายน้อย อายุได้6 เดือน แต่ว่าเราสูงสูง
แม่นดูแข้งขาดีครับ
<laughs> ราคาเขาเปิดไว้หลายปานใดก่อน
เปิดไว้39,000 บาทครับ
39,000พี่น้องครับผม
แม่นครับ
39,000เด้อพี่น้องเด้อครับผมกับเอาครับผมเบื้องหน้าตาโอ้เราสิเป็นควายสมัยใหม่อยู่เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยออกเขาส่งเสียเลยพี่น้องครับผม
แม่นครับ
โอ้เด็กน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งเบื้องขวัญซองทางเล่าพี่น้องครับผมขวัญด้านหน้าแม่พี่น้องครับผมบ่แม่นขวัญกระบาลหัวแตกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเข้าใจผิด
แม่น
อันนี้เรียกว่าขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาตาเป็นตานกเป็ดน้ำพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้ครับผมเบื้องคนเขียนคิ้วเล่าแม่ <laughs> คือโอ้ยคิ้วมันเป็นอ่อนซาดเลยพี่น้องครับผมโอ้ยตาหักอีหลีนุ่มรอนุ่มหน่อยรอเลยตัวนี้
แม่นครับ
ความสูงได้กระดูกซี่โครงก็ดีพี่น้องครับผมเบื้องขาโอ้พี่น้องเบิ้งความรอเล่าทาดีเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยพี่น้องครับผมซ้ำจับปูใส่กระด้งละตอนนี้เอามายืน <laughs> ให้พี่น้องเขาเบิ้งมันเที่ยวซะสิไปขาหมูข้อกระตันจูรูอยู่พี่น้องข้อกระหนากระใหญ่อายุ6 เดือนแม่แข้งขาเบิ้งด้วยพี่น้องลูกเจ้าทองสุกลำโตยาวยาวพูดอ่ะครับผมสีดอกเหล้าพร้อมพี่น้องสีดอกเหล้าเขาออกงามหำเสมอตัวนี้ได้เลย เงาหางกระใหญ่อายุ6 เดือนอุ้ยอยากให้เอาพี่น้องเข้าไปปั้นเนาะครับผม
แม่นครับท้ายดีตัวนี้
ท้ายสวยเลยเด้ครับบ่ธรรมดาเด้อให้เบิ่งท้ายเด้อ
กระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้
พูดอ่ะ ท้ายสวยพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้เก่งเก่งนะครับสีดอกเหล้าพร้อมแข้งขาใหญ่อายุได้6 เดือนไหมครับลูกเจ้าทองสุก
6 เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
แต่ว่าความสูงเกินโต
แม่นครับ
อายุ 6 เดือนสูงร้อยเกือบ 30แล้ว29บวกลบพี่น้องครับผมเพราะว่านี่แหละตอนพ่อเลี้ยงภูเม็งสีเอาเส้นเซอร์ยิ่งแล้วก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
ไปรักสายปั้นได้การเลยพ่อเลี้ยงนี่
<laughs> มันส่งบนนิ่งแต่ว่าก็คือว่าความสูงเกินโตควายน้อยตัวนี้เก่งนะครับครับผมราคาเปิดไว้39,000พี่น้องครับผมกับความรอถือว่ากินเกินขาดเลยพี่น้องครับผมกินขาดเลย
เปิด
เขาก็สวยหน้าตารอพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าตาเราเด้อเบิ้งใบหูเบิ้งข้อเอาพี่น้องเบิ้งความรอเปรียบเทียบใส่กับพ่อเลี้ยงภูเม็งพี่น้องรอเกือบซ้ำพ่อเลี้ยงควายน้อยตัวนี้ผู้ใดได้ไปถือว่าคักราคาเปิดไว้39,000 ลูกเจ้าทองสุกเอกสารอยู่น้ำพ่อเลี้ยงครบพี่น้องความสูงสูง130เด้อพี่น้องเด้อ29บวกลบแล้วเอาเพราะว่าตอนวัดมันเกิดเป็นจังซี่แหละพี่น้องครับผมเบิ้งเอกบักเผากะใหญ่นะครับผมอันนี้ควายน้อยพี่น้องครับผมจับพึ่งสนแต่พ่ายมือเช้านี่บ่ค่อยอยู่ต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าพี่น้องได้ไปถือว่าคุ้มถือว่าเก่งเลยล่ะควายน้อยตัวนี้ลำคิงดีความยาวได้แข้งขาเล็บอุ้ยเอาครับผมสรุปรายละเอียดพี่น้องควายน้อยตัวนี้นะครับผมเป็นลูกเจ้าทองสุกอายุได้6
แม่นครับผม
เดือนนะครับผมอายุได้6 เดือน
ขาลูกขา
ลูกเจ้าทองสุก
ขาลูกขา
กับความสูงที่รับประกันไว้129แล้วกันพี่น้องครับผมเพราะว่าอายุเพิ่งหน่อยๆนึงนะครับผมแต่ว่าลำคิงเราดีพี่น้องครับผมคอขาใหญ่ขวัญเด่นนะครับสีดอกเหล้าไทยออกงามพี่น้องครับผมบัดที่นี่ราคาที่เปิดไว้ให้พี่ให้น้องเฮาคือ39,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ 6 เดือนกว่า แม่นครับ
39,000ราคาให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อมีเท่าไหร่โทรมาคุยกันเลย ผู้ใดได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าเด็ดเลยเบิ่งถ่ายเบิ่งพุ่นอ่ะโอ้ยถ่ายสวยถ่ายงามมันกลมกลมกลืนดี
ดีลูกดีดี ดีลูก
อันนี้แหละบักนาวตัดของแท้เลยเนาะ
แม่นครับขนาดคนน้อยนี้ถ่ายดีทั้งนี้แล้วพ่อเลี้ยง
อันนี้ ครับ พอเราเต็มขึ้นพี่น้องครับผมอันนี้ให้พี่น้องสังเกตเลยข้าจะว่าคำว่าบักนาวตัดบักนาวตัดนี่แหละพี่น้องครับผมสมส่วนมากเลยครับผมความงามได้เอากระฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายน้อยที่ว่าอนาคตไกลเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้แหละลูกเจ้าทองสุกนี่แหละพี่น้องเปิดไว้39,000
แม่นครับต่อรองได้
ครับผมต่อรองบ่ได้บ่ต้องซื้อ
บ่ต่อบ่ได้บ่ต้องซื้อพ่อเลี้ยงสเต็ปเก่า
<laughs> เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผมเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นของถือรายการพี่ไทย
ของพี่ไทยแล้วพ่อเลี้ยงนี่ราคาถือก็ตลาดนัดอีก
ถือโฆษณานั่นอีกผู้แม่สูงหลายมาได้นี่
137ครับ
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
แม่นครับลูกชาย
ลูกชายนี่เป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกชายนี่เป็นทายาทของเก่าเจริญครับตัวนี้
ครับผมวันที่นี่ชุดนี้เขาเปิดไปหลายปันไดว่าของถือนี่
ไม่เอาราคาลูกตรงเฮียนบอกพ่อเลี้ยง
ครับ
29,000 บาทครับ
แม่ พี่น้องครับผม เราบอกว่าเอาราคาลูกตกเคียนห้องบ่ห้องดังปานนี้แม่นอีหลีต้นนี้พี่น้องครับผมราคา 29,000 พี่น้องสิหาใส่ได้
แม่นครับ
พี่น้องซื้อ
ได้ลูกพร้อม
ครับพี่น้องซื้อไปสิได้ลูกไส้สายเก่าเจริญไปตัวหนึ่ง
แม่นครับ
ครับผมเราที่นี่ผู้แม่นี่ปัจจุบันตอนนี้คือเป็นสัตว์ไปทับไป
เป็นสันแล้วครับผมแต่ว่ายังพันทับครับไผได้พอได้ไปใส่เลยครับนี่
โอ้เอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปยังไปหาพอดีๆทับเอารถ
แม่นครับ
ป๊าดอ่างไหมครับสูง137อ่างมาอ่างไงอ่างคักแต่
น้ำนมดีได้พอเลี้ยงตัวนี้
ลูกพร้อมไหมอันราคานี่แหละพอเลี้ยงผู้แม่งตกใจแม่พี่น้องครับผมความอ่างความใหญ่ตัวนี้สิติดมูลามาหน่อยหนึ่งเนาะเป็นสายกระทบเด้อพี่น้องเด้อ
ดาไปดับ แม่นครับผม แต่ว่าน้ำนมนี่เจ๊งเก่งพอเลี้ยง
ครับถึงว่าล่ะพี่น้องครับผมขันเบ้าง่ายๆขันสายนี่บ่ต้องสืบเรื่องน้ำนมเนาะแล้วก็ลูกก็สิใหญ่เกินโตพร้อมเด้อพี่น้องครับผมเบิ่งความยาวเด้อพี่น้องเด้อความยาวของความอ่างแล้วก็หางควายแม่นี่ถือว่าคักขนาดเลยเราได้ลูกมาจากตัวแล้วก็ครับนี่
แม่นครับ นี่ตัวที่3ในท้องครับอันนี้มันผสมกันเลย
โอ้คันผสมปุ๊บนี่สิเป็นตัวที่3สิไปเนาะ
แม่นครับผม
เปิดเอาเบื้องด้านหน้าเบื้องกันหน้าเบื้องหน้าไม่กันหน้าพี่น้องครับผมหน้าเขาก็ว่าธรรมดาไหมพี่น้องเอามันเป็นจังไดมันมีตำหนิอีหยังคือต้องปล่อยถึกแต่
ตามสภาพ
<laughs> โอ้ยพี่น้องครับผมอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้อีหลีเด้ครับวิชิตฟาร์มเนี่ยโอ้ถือว่าใจใหญ่นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยนะครับผมเขาเจ้าเปิดส่วนมากก็สิมีแต่4หรือ39นะครับมื้อนี้เปิด29ให้พี่ให้น้องเฮาไปพัฒนาต่อเลยสำหรับคนที่มีทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่นครับ แม่น บ่ต้องซื้อแข่งกันหยายากเพราะเลี้ยงรุ่นนี้
ครับ ผู้ใดมีหยาบ่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้ายาก
แม่น
ครับผม
ได้ฝุ่นพร้อม
โอ้ยพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังลงเฮ็ดองเฮ็ดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ถือว่าเป็นของถือของฝากช่วงหนาลงเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันพี่น้องครับผมถือว่าถือคักอีหลีตัวเนี่ยใส่คำว่าถือเลยพี่น้องเบิ่งลำคิงความยาวหนาเขาควายตัวนี้ได้หมดความสูงก็ได้สมมุตินะมีลูกติดมาตัวหนึงอีกต่างหากนะครับผมแถมลูกซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่เลยตัวนี้ราคา 29,000 หาใส่บ่ได้ดอกเพราะเรียกว่าเป็นกล้าการันตีพี่น้องความสูงก็สูง137แม่เนาะ
แม่นครับอ่างไงพร้อมส่งลูกดีพร้อมแม่นี่น้ำนมดีครับผม
ครับ อ่างบักใหญ่หนึ่งพี่น้องบ่แม่นควายมีตำหนิเด้อันนี้ถือว่าเปิดให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาต่อได้นี่รับประกันตำหนิทุกรายการตินี่
แม่นครับหางบ่ดอกเขาเลี้ยง
ครับผมอันนี้เรารับประกันตำหนิทุกรายการเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เห็นว่าถึกๆจังซี่บ่แม่นควายมีตำหนิเด้นี่อันนี้เจตนาอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้นี่ครับผมผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนได้ชุดนี้ครับผมผู้ใดซ่าบ่ทันอีหลีเด้อพี่น้องครับผมความสูงแม่สูง137มีลูกติดมาตัวหนึงเป็นลูกตัวผู้เบิ่งแข้งขาลูกโลดบัดนี่ผู้แม่ก็เก่งพี่น้องผู้แม่ก็ถือว่าเป็นควายสายกระทบเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมักสายนี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งลำคิงหน้าเขาพี่น้องครับผมโอ้ยความงามเราบ่ธรรมดาเด้ควายแม่นี่แม่ขวัญรับองรับแอกมีหมดเลยพี่น้องครับผมถือว่าเด่นพอเลี้ยงผู้เม่งสอนแต่เรื่องราคาอย่างเดียวบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างดอกพี่น้องครับผมเงิดเล่ากล้าขาย ก็แบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ว่า โอ้ ลูกตัวเคียนบ่ฮ้องดังปานนี้ แม่นอีหลีตัวนี้
ได้มาถืก
ครับ บัดนี้ให้เบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะ เอาเบิ่งด้านหน้าอีกจักเทื่อหนึ่งเบิ่งกันนะ คนแม่พี่น้องเบิ่งหน้าเขาโลดแม่ โอ้ย หน้าเชิดดี มันออกมาทางไทยหลายแล้วล่ะคันว่าจังซั่น
แม่นครับเป็นไทยแหละครับผม
ครับ เป็นควายไทยบักคักแล้วล่ะ
มีปอกขามีหยังล่ะครับ
ครับผม เบิ่งมีขาขาวหูขาวแล้วพี่น้อง ตาก็สิเริ่มขาวแล้วล่ะ <laughs> ครับผม เอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผม ราคานี่หาไสบ่ได้ ให้โทรมาหาวิชิตฟาร์มเด้อครับเด้อ ครับผม เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนาะ
ครับผม
ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เลย เอา พี่วิชิตมีหยังสิฝากกับ FC เฮาครับผม
ก็ขอบคุณ FC ด้วยครับที่ติดตามกันมาตลอด
ครับ
อุดหนุนกันมาตลอดครับ บ่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ครับ
ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตนะครับผม ที่เอาของดีราคาถูกมาให้พี่ให้น้องเฮาอีหลีนะครับ แต่ละรายการนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ เอา สำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกก็โทรมาคุยกันนะครับผม แล้วก็ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม